บักไก่การบ้านมึงใกล้แล้วไป
ใกล้แล้วแล้วการบ้านสมีหนึ่งนี่ กูเฮ็ดเสร็จอยู่แล้ว กูนี่ระดับเทพ แล้วของมึงล่ะบักฝรั่ง
โอ้คณิตยากเว้ย นับนิ้วมือนิ้วตีนก็ยังบ่เลี้ยวอยู่ถ้าภาษาไทยไข่แน่
แต่ภาษาอังกฤษมึงยังเอาตัวบ่รอด บักฝรั่งมึงอย่ากันลาว
รถมันบ่ได้เป็นหยังอันนี้ ภาษาน้ำฉีดกระจกมันเบิดซื่อๆแต่ว่ามอเตอร์มันพัง เติมใส่แล้วก็แล้ว รถก็ยังใหม่อยู่บ่เป็นหยังดอก
โอ้ย ข่อยก็บ่ฮู้นี่ล่ะคันข่อยฮู้จักข่อยก็ซ่อมเองแล้วเนาะไอ้บอย
โอเค เรียบร้อย
คันเก่งปานนั้นข่อยเปิดอู่แข่งกับเจ้าแล้ว
เฮ้ย แต่แม่นขี้คุยเนาะ ซุ่มหัวบักแข้ง
ข่อยก็ว่าจั่งซั้นล่ะอ้าย บักแค้ว
บักฝรั่ง มึงเฮ็ดการบ้านหยังล่ะหั่น
คณิตครับ
บักกายเด้อหั่นเฮ็ดการบ้านหยัง
ผมภาษาไทยครับ
เออ จังสี่ได้แหม ขยันขันแข็งก็เป็นเด็กน้อย อนาคตของชาติมันสิได้เจริญ
แม่นความเจ้าอยู่ดอกอ้าย เป็นนักเรียนก็ต้องตั้งใจเรียนหนังสือ ยิ่งใกล้จะเปิดเทอมแล้วก็ต้องเฮ็ดการบ้านไปส่งคุณครู เออ บักฝรั่งนี่ก็คณิตศาสตร์ บักกายก็ภาษาไทย เอ้า แค้ว โตบ่มีการบ้านนำหมู่บ่
มีอยู่ครับ
ฮ้วย มีคือบ่เอามาเฮ็ดนำหมู่ท่าอิหยังเดี๋ยวนี้ไปเอามาเถอะแหม
สงสัยพ่อผมเฮ็ดให้แล้วครับ
เอ้า มึงคือว่าจังซั่นแขว การบ้านมึงสิให้พ่อเฮ็ดได้จั่งใด มึงสิไปเข้าใจซั่นบ่ โอ้ บักนี่แหม
เอออ้าย จิแค้ว การบ้านเจ้าของไปให้พ่อเฮ็ดให้เฮ็ดหยัง สิเข้าใจบ่ล่ะบาดนี้
บ่เป็นหยังครับ แม่ผมเฮ็ดซอยอยู่คือสิแล้วทันส่งอยู่ดอก
โอ้ยบักขี้คร้านใหญ่ซ้ำการบ้านเจ้าของนี่ให้พ่อให้แม่ให้เนาะ
ยื้ยบักขี้ข้านไง
เอ้าแล้วพ่อกับแม่กูบอกว่าสิเฮ็ดให้กูเนาะ
เอาจิแค้ว การบ้านเจ้าของเจ้าของก็เป็นนักเรียน มีหน้าที่ตั้งใจเรียน สิไปให้พ่อให้แม่เฮ็ดจั่งใดบาดนี้
เออ ของเจ้าของก็รู้จักเฮ็ดเองตั่วยามสอบน่ะมึงสิเข้าใจนำเขาบ่ล่ะคันให้เพิ่นเฮ็ดให้นั่นโอ้บักนี่
ผมสิเฮ็ดอยู่แต่มื้อคืนเพิ่นเอาไปเฮ็ดก่อน
เอ้า มึงหิวนอนบ่แขวเพิ่นคือสิได้เอาการบ้านมึงไปเฮ็ด
เออ
จักแล้วเมื่อคืนได้ยินพ่อบอกว่า ปะเท่าเท่าลูกรับแล้วไปเฮ็ดการบ้านปะ
เออพ่อกับแม่มึงก็ขยันเนาะ
เออพ่อแม่มึงขยันดีเนาะเฮ็ดการบ้านให้ลูกพร้อม
ว่า เหตุการณ์บ้าน
แม่แล้วไว้สูสุดท้ายรางวัล
ครับ
เย้